Boring!
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass นะครับผมแล้วก็ Eyes - The Horror Game อีกแล้ว <laughs> ไม่อาจจะจีนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันจีเพราะอะไร ไม่เป็นไรนะครับผม ตอนนี้ก็ ทำไมผมมาเล่นเกม Horror Game อีกแล้วนะครับผมเพราะอะไร แม่ 6,000 ซับแล้วนะครับ ก็ถือว่าฉลอง 6,000 ซับไปเลยละกันนะครับ แล้วก็ซาวที่ผมเข้ามาลดนี่เพราะผมจะพูดเฉยๆนะครับ แต่พอเข้าเกมไปปุ๊บเดี๋ยว จะเพิ่มให้มันจำมิดไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียง หัวลอยได้ตาสีแดง <laughs> นะครับของเรานั่นเอง แล้วก็ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนผมจะไม่ไหวเลยทีเดียว เอาอย่างนั้นเลยนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว 6,000 ซับแล้วนะครับ เย่ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่กดซับตะไคร้มาดูผมด้วย เอ้ยยอมใจมานานแล้ว โอเคลุยเลย อาจจะไม่พูดเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าการใส่หูฟังแล้วก็เปิดเสียง basement key แจม เปิดเสียงหนักๆนี่มันเป็นยังไงนะครับผม ขนลุกทุกทีที่ออกมาข้างนอกนะครับ ไม่มีอะไรเลย รีบเข้าห้องเป็นดี ไม่มีอะไร ก็ยังไม่มีโอ้นี่ถุง เย่ถุง แบ็ค come on อ๋อนี่ เยี่ยม ต้องรอดูสิ่งของรอบตัวเราด้วยนะครับ ว่าแม่งสั่นหรือเปล่า เสียงแม่งหลอนได้ใจจริงๆเลย เช่นเคยครับผมใส่หูฟัง แล้วก็เปิดเสียงจำมิชด้วย นั่นไง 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 ไม่มีลูกตาให้ผมเก็บหรือไงเนี่ย ไม่มีเลยนะครับ งั้นก็ช่างหัวไปเลย โอ้ยบนล่างดีบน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 เอ้ย ฟัก ประตู ประตูปิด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  ผมคิดผิดอย่างแรงน้ำตาจะไหลขอแชร์เลยนะคะ ไม่ใช่แล้ว โอเคขึ้นไปขึ้นบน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 มันสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว เขามองแมงเขามองแมง ปิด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  โอเคขอดูหน่อยเถอะ โอ้ย อยู่ชั้นล่างนะครับไอยอยู่ชั้นกลาง ในนี้ไม่มีอะไรเลยหรือไงวะเนี่ย นั่นมึนสั่นอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับเราอยู่ในห้องอยู่เราอยู่ในห้องอยู่ ลันกูไม่ละ โอ้ย มันเปิดประตูได้ด้วยเหรอวะ ฟักเย่ ไม่มีเลยถุงทีนี้ แปนไม่มี ลงแม่งชั้นล่างเลยทีนี้ อย่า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  น้ำตาจะไหลคอแช่ข้าแล้วนะเนี่ยสั่นสั่น สั่นทำไมเนี่ย หรือมันอยู่ชั้นล่าง สั่นสั่นใหญ่เลย อะไรสั่นอีก โอเคหยุดสั่นแล้วไป แดรก เวแล้วไม่ใช่แล้วอย่างนี้ วิ่งติดหาเลยเนี่ย ล็อกสั่นอีกแล้วล็อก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  โอ้ย ไปบนกูได้ไหมเนี่ย ไม่มีอีกแล้วเล่นรอบ2รอบ3รอบ4แม่งชักจะไม่มีถุงให้เราแล้วทีนี้ โอเคครับเหมือนเดิมเราตะลุยชั้นกลางก่อนนะครับผม มันเปิดประตูได้ไงวะ น้ำตาจะไหลแล้ว ยังไม่มีอะไรสั่นนะครับไปต่อไปต่อไปต่อ บ้าเอ้ย เนี่ยมันติดแบบเนี้ย บ้ากระมัง นั่นไง มึงจะสั่นทำไมเนี่ย มีเสียงประตูด้วย โอ้โหเราไม่มีถุงให้กูเลยเหรอปิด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  ยังก็ช่วยได้ เลิกสั่นได้ไหมเนี่ย เสียงสเตอริโอ surround เลยนะครับตอนนี้ ผมต้องรอมันจากไปก่อน แล้วก็ต้อง มันน่าจะขึ้นบนนะครับผม แดกลงล่างเลยกูแดกยาวๆ ตุ่งโต๊ะตุ่งโต๊ะ อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยหอบหาสแต็กเอ้ยหนู ตกใจหนู เอ้ยลืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มามีตรงไหนอีก basement key ก็ไม่มีล็อก นั่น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  ถุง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  เดี๋ยวสัญลักษณ์รันยังไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นแล้วผมวิ่งแน่ ทางออกนี่หว่า ตัน มึงโหอย่างนี้ซวยแล้ว ห้องเข้าปิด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  โอเคได้อยู่ ไม่มีลูกตาเหลือดูมาแล้วนะครับ อะไรสั่น มึงอย่านะ อย่านะ กูรู้เข้าประตูไม่ได้หรอก หยุดสั่นยังวะ หยุดยัง ไปละกู มันไปยังวะ บันไดอยู่ทางไหนเนี่ย แดรกขึ้นบันได ไม่ใช่บันไดอีก บันได เวละผมหลงทาง อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย แหววแล้วเห็นแล้วโว้ยนี่เข้าห้องเด็ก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 ปิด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 ไม่เปิดปิด ไปยังวะ นี่บันไดชัวร์ชั้นบนเลยให้ไว อีกรอบหนึ่งอะอีกรอบหนึ่งอะ รอบเดียวจริงด้วย ถุงทีวี ไม่มีเบสเมนคีก็ไม่มี ไม่ต้องจดกูรู้หมดแล้ว มีถุงอยู่นี่ด้วยเว้ย น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะถุยไม่ใช่ จะไหลจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยว อะไรสัน มึงลงมาชั้นกลางเหรอ ชั้นบนนี่หว่า แดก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  อย่าหลอกกูซิอยู่ชั้นบนแล้วสั่นทำมะเขือเผาอะไร ห้องนี้ไม่มีถุงเลยไงวะ อายก็ไม่มีให้เรานะครับลูกตา เจอแล้วเดี๋ยวคอยกดดูตอนจะไป เฮ้ย เลิกสั่นได้ไหมเนี่ย ขี่ชั้นล่าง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  แดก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  อะไรวะ ลั่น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 ปิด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  โอ้ย ห้องกูแคบมากนะเว้ยมึงรู้ไหม ไปไหนแล้ววะ ชั้นบนเลย มันทำไมทะลุประตูได้วะ ลงล่างก็ได้วะ ขมองแมง อย่าเพิ่งเหนื่อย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  อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยประตูปิดปิดปิดเร็วเข้า แม่งลงมาชั้นล่างอย่างเร็วอะ เมื่อไหร่มึงจะขึ้นไปล่ะทีเนี้ย หายสั่นแล้วมั้ง ไม่มี ไม่มี เสียงวิววิวนี่เสียง ไม่มีไม่มี เสียงหนูด้วย เอ้ยเห็นแล้วชัดเจนเลยวิ่งหนีวิ่งวิ่งไม่ออกแล้วเว้ยวิ่ง มึงไม่วิ่งแล้ว ปีด <laughs> พอ ซับที่ 7,000 ไม่เอาเกมผีได้ไหม <laughs>